อีกหนึ่งคลิปนะครับใน ดอกลำโพงนะครับ ส่วนของรายได้นะครับจากช่องทาง YouTube นะครับ จะตัดยอดนะครับในวันนี้นะครับพอดีต้องมาทำคลิปนะครับเพื่อเพื่อปั่นยอดวิวนะครับแล้วก็สะสมเหรียญนะครับก็จะเบิกได้นะครับ พูดง่ายๆว่าสร้างยอดวิวนะครับ เพื่อความบันเทิงก็ได้นะครับ หรือต้องการสินค้านะครับก็สั่งซื้อได้นะครับเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ หนึ่งเจริญซาวบ้านหนองย่าลังกานะครับ อำเภอเมืองชัยภูมินะครับ มีสินค้านะครับ ตอนนี้เป็น ดอกลำโพงสิบแปดนะครับเป็นดอก Audio Device นะครับ ที่แปดร้อยวัตต์นะครับ มีเดิมสาม และ ไม่เดิมหนึ่งไม่เดิมนี่คือเปลี่ยน spider นะครับแต่ไม่ได้เปลี่ยนไว้นะครับ สภาพหน้าดอก ประมาณนี้นะครับสวยๆนะครับผม สวยๆทุกดอกนะครับ ก็ลักษณะนี้นะครับสวยๆนะครับ spider ตึงๆนะครับ spider ตึงๆทุกดอกนะครับ ส่วนดอกนี้นะครับเป็นดอกเปลี่ยนเปลี่ยน spider นะครับ spider ด้านล่าง แต่ก็สวยนะครับผมสวย ตัวนี้เดิมๆนะครับ เดิมๆดอกละ สองพัน สองพันสอง นะครับ สองพันสอง รับเองนะครับ ส่วนดอกไม่เดิมนะครับที่เปลี่ยนในส่วนของ spider นะครับดอกละ สองพัน นะครับ ช้ำนะครับ ช้ำก็ดอกละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับเหลืออยู่หนึ่งดอก Challenger หกห้าศูนย์ รุ่น หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ตัวนี้เปลี่ยนไว้นะครับดอกละ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ดอกละ หนึ่งพันเก้าร้อย สาย กล่องมาดิคอนะครับ เซ็กแอค นะครับ ขนาด แปด คอนะครับผม ขนาด แปด คอพร้อมหัวนะครับ พร้อมหัวเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ยาวนะครับ เอาไปทำสายคอได้นะครับ ต่อเข้านะครับ ลิงก์สัญญาณที่กล่องนะครับ แปด คอนะครับ ออกนะครับ ออกหกนะครับ พัน สามร้อยเก้าสิบรวมส่งนะครับ ในส่วนของดอก สิบห้า นิ้วนะครับ มีสองรุ่นนะครับ เป็นคาเนะ มรกตและ บี เอ็ม นะครับ คาเนะมรกตนะครับ รุ่น เค สองสอง นะครับ เค เอ สองสอง มีทั้งหมด แปด ดอก สภาพใหม่ๆนะครับ ตัวนี้ผม เอาชุดสลัก สายนะครับ มันดีดตัวขึ้นนะครับ เนื่องจากสปริง สปริงมันดีดขึ้น ผมก็เลยเอาใส่ถุงไว้แบบนี้นะครับ เราใส่สายลำโพงนะครับ ก็คือ กดไอ้ตัวนี้ลงไปปุ๊บ แล้วก็เสียบสายดันเข้าไปปุ๊บ มันจะล็อกของมันนะครับ ดอกไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็เก็บไว้ลักษณะนี้นะครับ จะได้ จะได้กันสปริงมันดีดขึ้นนะครับ ขวดดำตัวนี้จะได้ไม่หายนะครับ มีทั้งหมด แปด ดอกนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้านะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสภาพหน้าดอกนะครับ สภาพหน้าดอกก็ยังสวยๆอยู่ทุกดอกนะครับ เป็นดอกเดิมๆทุกดอกนะครับ ดอกยังไม่เคยซ่อมนะครับ เดิมๆทุกดอกนะครับ แปดดอกนี้นะครับในราคานะครับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ตัวต่อไปนะครับเป็น บี เอ็ม สิบห้า นิ้วนะครับ บี เอ็ม สิบห้า นิ้วสภาพสวยๆนะครับ ดอกเดิมๆ เป็นสภาพหน้าดอกนะครับ เดี๋ยวพากดดูแต่ละดอกนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่เบียดนะครับ สไปเดอร์ตึงๆอยู่นะครับ บี เอ็ม ดอกละ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ใช้งานน้อยนะครับ กดแล้วก็ยังสไปเดอร์ยังตึงๆอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ ยังตึงอยู่นะครับ จะมีอยู่หนึ่งคู่นะครับที่ดอกเบียดนะครับ ก็คือดอกนี้ ตัวนี้เบียดนิดๆเองนะครับ แล้วก็อีกดอกดอกนะครับ อันนี้เยอะหน่อยนะครับ คู่นี้ ดอกเบียดนะครับ คู่ละ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ คู่ละ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ สภาพด้านหลังนะครับ แหลม เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ บี เอ็ม เจ็ดห้าศูนย์ ตัวนี้มือหนึ่งยังไงงั้นเลยนะครับ มีนะครับปากนะครับ ขนาดนะครับผม เก้า เก้า นิ้วกว่าๆนะครับ เกือบสิบนิ้วตีเป็นสิบนิ้วเลยแล้วกันนะครับ สามตัวนะครับผม สามตัวเนี้ย ไว้เดิมนะครับ ไม่ไม่ขาดนะครับ ไว้ไม่ขาดนะครับ พร้อมปากคอยซอสนะครับ ขนาดปาก สิบคูณสิบ นะครับ พร้อมปากนะครับ ในราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ นะครับ ส่วนอีกสามดอกนะครับ สามดอกนี้นะครับ ก็ปากเหมือนกับ กลุ่มนั้นนะครับ ตัวนี้พร้อมปากนะครับ เป็นไว้ขาดนะครับ ตีเป็นงานเสียนะครับ แต่สภาพใหม่กิ๊กนะครับผม ดอกละ หนึ่งพัน นะครับ